สวัสดีครับผมในคลิปนี้ผมก็มาให้น้ำเอาน้ำให้วัวกินบนภูเขานะครับ แล้วก็มาเจอกับตัวแรกนะครับ ตัวนี้อายุประมาณ 2 ปี 3 ปีนะครับ แต่ว่าตัวค่อนข้างใหญ่เพราะเป็นวัวชาโลเล่นะครับ แต่ว่า ไม่รู้พ่อกับแม่เอาน้ำไว้ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปหาน้ำก่อนนะครับ ว่าน้ำอยู่ตรงไหนจะได้เทให้มันกินนะครับ โอ้เจอแล้วอยู่ทางฝั่งด้านนี้นี่เอง ซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมลืมเอาให้กินมันหิวแย่แน่นะครับ แล้วก็แดดร้อนมากด้วยนะครับ ฝนไม่ตกมาหลายวันแล้วนะครับ ซึ่งนี่เลย ก็ใช้ไอ้ถังอันนี้นะครับไอ้ถังสีนะครับ โอ้อันนี้ไม่ใช่ถังสีนี้เป็นถังแฟบนะครับ ที่แถมมากับเครื่องซักผ้านะครับ โอ้น้ำเยอะมาก ต้องเทก่อน รอแป๊บหนึ่งนะไอ้วัว หิวน้ำมากๆเลย โอ้ย ก่อนเดี๋ยวก่อน เช็ด โอ้ย หิวขนาดนี้เลยเหรอรอแป๊บหนึ่ง นี่มันหิวเกินไปนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ก่อนเดี๋ยวก่อน เอาหนีมันก่อนนะครับเดี๋ยวเทให้เต็มก่อนให้มันทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวมันจะไม่ค่อยสะดวกนะครับ ใจเย็นๆ รอแป๊บหนึ่ง โอเค แล้วก็ได้ยกให้มันกินซะ จะได้ไม่โมโหนะครับโอ้ กินได้ อัพ โอ้โห และนี่เลยนะครับ ซึ่งตัวใหญ่เป็นวัวชาโลเล่นะครับไม่ใช่พวกวัวชนวัวอะไร พื้นเมืองพวกนี้นะครับเป็นวัวชาโลเล่ ซื้อมาตั้งแต่ตอนเล็กๆนะครับ ตอนอายุยังไม่ถึง1 ปีนะครับตอน8 เดือน 9 เดือนนะครับเพิ่งหย่านมนะครับ ซื้อมาตัวละ 20,000 กว่านะครับตอนนี้ขายก็ได้ประมาณสัก 40,000 กว่าได้นะครับถ้าอ้วนนี่ 50,000 60,000 ได้นะครับ ตัวนี้เป็นของพ่อนะครับ โห กินแป๊บเดียวหมดแล้วนะครับ โอ้โห โดยวัวพวกนี้เนี่ยกินน้ำเยอะนะครับวัวชาโลเล่พวกนี้ โอเคเดี๋ยวเทมันให้มันใหม่นะครับแดดร้อนนะครับมันก็เลยหิวน้ำเยอะ เทอีกสักถังหนึ่งนะครับ แกลลอนละ20ลิตรนะครับตอนนี้ก็แกลลอนที่2นะครับถ้ามันกินหมดอีกนี่โหกินเยอะนะครับ เอา อีก1แกลลอน กินไป ซึ่งมันจะอิ่มแล้วนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ย มันก็ กินเกือบหมดนะครับ รวมก็ประมาณ38ลิตรนะครับอันนี้เหลือประมาณ2ลิตรนะครับ หน่อยเดียว ตัวนี้เนี่ยใหญ่สุดๆนะครับสูงประมาณเมตร30ได้นะครับแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยมันยังเด็กอยู่นะครับถ้ามันโตมานี่ดุแน่นะครับ แต่มันค่อนข้างคุ้นเคยกับคนที่มาดูมันนะครับมันก็เลยไม่เป็นไรนะครับ มันจะชนผมด้วย แต่ว่ามันไม่ชนหรอกนะครับมันแค่เล่นๆครับ โอเคก็ให้ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว เนี่ยมันยังเหลืออีก3ตัวนะครับเป็นตัวแม่ชาโลเล่2ตัวแล้วก็ตัวของผมอีก1ตัวเป็นวัวชนนะครับ โอเคตัวนี้ก็ไปก่อนนะครับ ก็ไปเจออีก3ตัวตรงนู้นนะครับ แล้วในตอนนี้ผมก็มาถึงบริเวณที่มัดไว้3ตัวนะครับ1ตัวก็อยู่แค่ตรงนั้นนะครับตัวแม่แล้วอีก1ตัวอยู่ทางฝั่งด้านนี้แล้วก็ของผมจะอยู่ตรงนู้นนะครับผมจะให้ตัวฝั่งนี้ก่อนนะครับเป็นตัวที่แก่ที่สุดนะครับแล้วก็อยู่ใกล้ที่สุด โดยน้ำก็อยู่ในถังนี้เลยนะครับ นี่เลยพ่อกับแม่ผมก็ขนมาไว้ตรงนี้แล้วนะครับ ก็แค่ตักแล้วก็ยกไปนะครับ โอ้โห นี่ก็ใช้ถังสีนะครับมันจะแข็งแรงกว่าพวก ถังน้ำสีดำนะครับที่ซื้อตามท้องตลาดอันนั้นนี่เดือน2เดือนนี่วัวเหยียบทีเดียวแตกแล้วนะครับ แต่อันนี้เนี่ยวัวเหยียบก็ไม่แตกนะครับถ้าตอนใหม่ๆนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่านานๆไปเนี่ยมันก็แตกอันนี้นี่ 5-6 ปีแล้วนะครับมันก็เลยเละๆแบบนี้นะครับ โดย1ตัวจะกินประมาณ2ถังนะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับ โดยตัวแม่นี้มันค่อนข้างแก่นะครับมันก็เลย ผอมๆนิดหน่อย ก็มันก็มาหลบ อยู่ตรงนี้นี่เอง นี่เลย ยอ โอ้ กินน้ำซะ โอ้นี่เลย ก็กินน้ำอยู่ตรงนี้ ได้ผอมมากนะครับตัวนี้ โดยหญ้าก็มีเยอะเหมือนกันนะครับแต่มันผอมนะครับ เป็นตัวแม่นะครับ ออกลูกมาแล้วหลายตัวนะครับ ลูกออกมานี่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าพ่อจะเป็นชาโลเล่หรือว่าพ่อจะเป็นพวกวัวพื้นเมืองวัวชนตัวเล็กๆก็ตามนะครับออกลูกมาตัวใหญ่หมดนะครับ เพราะแม่ตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนถังนี้ซะแล้วนะครับเพราะถังนี้มันหมดอายุซะแล้วนะครับ โอเคนี่เลย หมดแล้ว1ถังนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปเอา มาอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ปกติแล้วมันจะกินประมาณ2ถังนะครับ ในหน้าแล้งนี้ ถังหนึ่งก็ประมาณ20 ลิตรได้นะครับ และเมื่อกี้นี้ผมก็ยก2ถังไปให้ตัวนู้นกินแล้วนะครับต่อไปก็เป็นตัว แม่ชาโลเล่สีขาวนี้นะครับ เดี๋ยวอากาศร้อนนะครับวัวก็รอกินน้ำอย่างเดียวนะครับ ถ้าเราไม่ให้น้ำมันกินเนี่ยมันจะไม่มีอารมณ์กินหญ้าเลยนะครับ พอมันบอกโอ้หิวน้ำก็หิวกินหญ้าไม่ไหวแล้วมันบอกงี้นะครับ อ๋อ โอ้ นี่เลยนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างสวยงามนะครับออกลูกมาตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ เป็นชาโลเล่นะครับมันก็เลยตัวใหญ่ สูงประมาณ120 130เลยนะครับ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีตัวผู้อีก3ตัวนะครับใหญ่ๆเลยนะครับแต่ว่าพ่อผมขายหมดแล้วนะครับ ก็ตัวหนึ่งก็ได้ประมาณสัก 4-5 หมื่นได้นะครับเพราะว่ามันตัวใหญ่นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกพื้นเมืองพวกนี้เนี่ย พวกวัวชนพวกนี้เนี่ยขายราคาเนื้อก็จะได้ไม่เยอะนะครับ ก็จะได้แค่ มันตัวโตเต็มที่ก็สัก 3-4 หมื่นแค่นั้นเองนะครับ แต่พวกนี้ถ้าโตเต็มที่เนี่ยอ้วนๆนี่ 5-6 หมื่น 7-8 หมื่นเลยนะครับ โอ้หมดแล้ว1ถัง นี่เลยนะครับเหลือหน่อยเดียวโอเคเดี๋ยวไปเอามาเพิ่มอีกสักถังหนึ่งนะครับ และเมื่อกี้ผมก็ให้ตัวแม่ขาว2แล้วก็ตัวแรก2ถังนะครับแต่ว่าผมถ่ายแค่ถังเดียวนะครับ คือ ตัวละ2ถัง แต่ตัวของผมเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะกินแค่1ถังหรือ2ถังก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่า ตัวของผมเนี่ย เดี๋ยวค่อยพูดนะครับหนักเหนื่อยนะครับ โอ้ โอ้ แดดก็ร้อนด้วยครับลืมใส่เสื้อแขนยาวมาเลยนะครับ ตอนนี้บ่าย 2นะครับเป็นช่วงเวลาที่ ร้อนที่สุดนะครับ อ๋อ แล้วของผมก็อยู่ตรงนี้นี่เองครับ ยอ เอากินน้ำ นี่เลยนะครับตัวของผม เป็นวัวชนนะครับ ตัวของผมนี่ที่จริงนี่เป็นวัวดุนะครับ ถ้าคนไม่คุ้นนี่มันจะชนอย่างเดียวเลยนะครับควิดอย่างเดียวนะครับ ถ้าเป็นผมแล้วก็พ่อเนี่ย มันจะรู้นะครับ มันก็จะไม่ทำอะไรครับ ก็จะออกสีดำๆขาวๆเทาๆหมอกๆแบบนี้นะครับ อ๋อ ก็ส่องไข่มันนะครับ นี่เลย ไข่มันก็จะห้อยๆหน่อยนะครับ โอ้ แล้วก็ไอ้นี่นะครับ กระดิ่งทองคำที่วันนั้นผมเอามาใส่ให้ อ๋อโอ้ มันโมโห มันไม่อยากให้ผมเรื่องยุ่ง โอ้ ไอ้วัวของผมเนี่ยกินน้ำไม่หมดนะครับ กินน้ำได้ ประมาณสัก10 กว่าลิตรนะครับ อ่ะกินใหม่ไหม โอ้ เมื่อกี้ผมไปกวนมันนะครับ มันก็เลยแบบ หยุดกิน โอ้โห ก็จะประมาณนี้นะครับ สรุปแล้วมันกินไม่หมดนะครับ เหลืออยู่หน่อยเดียว กินอีกไหม ไม่กินแล้ว ผมก็จะเกาให้วัวผมสักหน่อยนึงนะครับ หาพวก กิ่งไม้แห้งๆอะไรก็ได้นะครับ พวกกิ่งอย่างนี้เลยนะครับ ก็เกาๆนวดๆให้มันสักหน่อยนะครับ จะได้อารมณ์ดีนะครับ นี่เลยนะครับ ที่มันชอบนะครับ เวลาผมเกาให้ ก็จะอยู่นิ่งๆเลยนะครับ มันโดนพวก ยุงกัดอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะ เจ็บๆคันๆนะครับ นี่เลยเกาไข่มันก็ไม่ถีบนะครับ ถ้าวัวที่ไม่เชื่องหรือว่า เราไม่คุ้นกับมันเนี่ย เรามาจับตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะแบบถีบเราเลย แค่เราเดินใกล้แค่นี้นะครับ มันตกใจมันถีบเรากระเด็นได้เลยนะครับ แต่ถ้าวัวที่เชื่องสำหรับ เราเนี่ยเราจับไข่แบบนี้ได้นะครับ จะพูดงงๆนิดนึงนะครับขณะผมพูดเองยังงงเองเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวของผมเองนะครับ แต่ว่า มันนั่นนะครับ มัน ตอนนู้นเนี่ยมันท้องเสียครั้งหนึ่งนะครับ นอน3 วัน 3 คืนไม่ตื่นเลยนะครับ แล้วก็ พอตื่นมาได้เนี่ย มันก็จะ ขาหลังมันเป๋ๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ยังหายไม่ดีนะครับ มา ตั้งแต่เดือน ประมาณ ปลายเดือน8นะครับ 9 10 11 12 1 2 3 4 8 เดือนแล้วนะครับ ยังไม่หายดีเลยครับ น่าจะปีกว่าๆนู่นแหละนะครับ กว่าจะหาย 100% นะครับ และนี่เลยนะครับ กระดิ่งทองคำ ไม่ใช่ทองคำทองเหลืองนะครับ กระดิ่งทองเหลือง นี่เลย เขาก็ไม่ยาวมากนะครับ ยาวประมาณ คืบนิดๆเองนะครับ เป็นลูกผสมเหนือใต้นะครับ เดี๋ยวถ้ามันหายดีๆเนี่ยเอาไป ปล้ำซ้อมดูนะครับ ว่ามันจะชนเป็นยังไงนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ปล้ำๆ 2-3 ครั้งนะครับ แต่ว่า มันยังเด็กอยู่นะครับ ก็เลยยังไม่รู้ว่า จริงๆแล้วมันชนเป็นยังไงนะครับ เด็กมันก็ยังไม่ค่อยเก่งครับ ยิ่งแก่ยิ่งเจ้าเล่ห์นะครับ ยิ่ง มีอะไรแปลกๆมาเยอะนะครับ แต่ถ้าเด็กๆเนี่ยมันแค่ชน ดันไปดันมาอะไรแค่นี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็จะเกาไปเรื่อยๆนานๆเลยนะครับ โอ้โห แจ๋วเลยทีเดียว คอก็ไม่ใหญ่มากนะครับ พอประมาณนะครับ อายุ น่าจะประมาณ 4 ปีพอดีแล้วนะครับ เกิดประมาณเมษาพฤษภานี่แหละนะครับ 4 ปีพอดี แต่ว่าผอมมากนะครับ ฤดูนี้ นี่เลยกระดูกโผล่หมดแล้วนะครับ นี่เลย ถ้าฤดูฝนเนี่ยมันจะอ้วนนะครับ ฤดูแล้งมันก็จะผอม เพราะพวกหญ้าแบบนี้เนี่ย อาจจะดูเหมือนมีอย่างนี้ แต่ว่ามันแก่นะครับ วัวก็เลยไม่ค่อยกิน วัวจะกินแต่พวกอ่อนๆอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าไม่มีจริงๆมันก็แบบ เฮ้ยไม่มีอะไรกินแล้ว กินก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้ามันมีตัวเลือกเนี่ยมันจะกินพวกอ่อนๆนะครับ มันนี่อยากจะไปหาตัวแม่อย่างเดียวเลยนะครับ ไม่อยากอยู่ตัวเดียวนะครับ เป็นธรรมดานะครับ โอเค มันน่าจะเบื่อแล้วนะครับ กับการที่ผมเกามัน ผมก็จะไปแล้วนะครับ ให้น้ำกินเสร็จก็กลับบ้านนะครับ ก็อยู่แถวป่าหญ้าคาแถวนี้เลยนะครับ อ๋อ รู้สึกจะพูดมากเกินไปไม่หยุดเลยนะครับ หลายคนก็อาจจะ พูดอะไรเยอะแยะไม่มีสาระสักอย่างนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับ มาให้น้ำให้วัวบนเขา 4 ตัวนะครับ ตรงนี้ 3 แล้วก็ตรงนู้นอีก 1 เป็นตัวแรกตอนนู้นนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ลาไปเลยแล้วกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ โอ้